ร้านเพชรทองโกลวบาเล่ จำหน่ายเครื่องประดับเพชรแท้ พลอยแท้ สินค้ามือสอง หลุดจำนำ งานเก่า งานโบราณ พร้อมใบเซอร์ ใบรับประกันทางร้าน มีบริการส่งด่วน Ems และลงทะเบียนรับประกันถึงมือท่านอย่างปลอดภัยหายห่วง พิกัดร้านแม่กลองสมุทรสงคราม นัดรับได้ที่ Globalecaffe กทมรับได้ที่ เจเจมอลล์จตุจักร
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับต๊อดเพชรทองโกลวบาเล่นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ แปดสิบแปด ของเราแล้วนะคะ เพื่อนๆพี่ๆสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะได้จากช่องที่อยู่ข้างล่างนี้เลย หรือแอดไลน์เพื่อนๆที่ คิว อาร์ Code นี้นะคะ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก สอง เจ็ด แปด เก้า สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะคะ พร้อมแล้วรับชมสินค้ากันเลยค่ะ รายการที่หนึ่ง จี้ปาหะประดับเพชรแท้ สี่สิบเก้า เม็ด รวม หนึ่งจุดหกเก้า กะรัต แยกเป็น หนึ่ง เม็ด ศูนย์จุดสามสาม กะรัต สิบสี่ เม็ด ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ กะรัต เพชรกุหลาบ สิบสี่ เม็ด ศูนย์จุดหกหก กะรัต น้ำหนักรวม หกจุดหกสาม กรัม ความยาวรวมตะขอ สี่จุดสาม คูณ หนึ่งจุดแปด เซนติเมตร ราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท จี้ปาหะงานโบราณประดับเพชรแท้สุดล้ำค่าแฝงมนต์เสน่ห์แห่งกาลเวลา รายละเอียดความงามอันวิจิตรประกอบด้วยเพชรแท้ สี่สิบเก้า เม็ด น้ำหนักรวม หนึ่งจุดหกเก้า กะรัต แบ่งเป็นเพชรหลัก หนึ่ง เม็ด น้ำหนักรวม ศูนย์จุดสามสาม กะรัต โดดเด่นเป็นสง่า ประดับด้วยเพชรเกสร สิบสี่ เม็ด น้ำหนักรวม ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ กะรัต เป็นประกายงดงาม และเพชรกุหลาบ สามสิบสี่ เม็ด น้ำหนักรวม ศูนย์จุดหกหก กะรัต ให้ประกายละเอียดอ่อน ตัวเรือนน้ำหนักเบาเพียง หกจุดหกสาม กรัม สวมใส่ได้ทั้งวัน ขนาดจี้รวมตะขอ สี่จุดสาม คูณ หนึ่งจุดแปด เซนติเมตร ความโดดเด่นของงานโบราณดีไซน์ที่ถ่ายทอดกลิ่นอายแห่งอดีต ผสมผสานลวดลายอันงดงามและความงดงามของเพชรแท้ในทุกมุมมองของจี้ สะท้อนเสน่ห์คลาสสิกที่ไม่มีวันเสื่อมคลายด้วยงานปาหะที่ทำจากทองคำ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ผสมกับแร่เงินและแร่อื่นๆเพื่อให้มีความเงางามและคงทนแข็งแรง ประดับด้วยเพชรกุหลาบเพิ่มความโรแมนติกและความละเอียดอ่อนในชิ้นงานสะท้อนถึงความพิถีพิถันของช่างฝีมือ จี้ปาหะชิ้นนี้เหมาะสำหรับผู้ที่หลงใหลในงานศิลปะโบราณไม่ว่าจะเป็นการใส่ออกงานพิเศษหรือเก็บสะสมในฐานะมรดกที่ล้ำค่าเป็นงานโบราณควรค่าแก่การเก็บสะสมเนื่องจากมูลค่าจะสูงขึ้นเรื่อยๆ เสริมยุคแห่งความสง่างามด้วยจี้โบราณที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและความลึกซึ้งของประวัติศาสตร์ชิ้นนี้ได้ค่ะ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สนใจสินค้าสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะทางช่องทาง ไลน์ แอดหรือ Facebook ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ รายการที่สอง จี้ล็อกเก็ตรัชกาลที่ห้า กรอบทองคำแท้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนักรวมทั้งสิ้น ยี่สิบจุดสองเก้า กรัม ประดับทับทิมแท้ ขนาดจี้ หกคูณสามจุดห้า เซนติเมตร ราคา สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท จี้ล็อกเก็ตรัชกาลที่ห้า งานศิลป์ล้ำค่าสัญลักษณ์แห่งความภักดี เอกลักษณ์แห่งราชสำนัก ตัวจี้ทำจากกรอบทองคำแท้โบราณ ความบริสุทธิ์สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ยี่สิบจุดสองเก้า กรัม ประดับทับทิมแท้เจียระไนอย่างประณีต เพิ่มเสน่ห์ความหรูหราและสง่างาม ด้วยขนาดตัวจี้ หกคูณสามจุดห้า เซนติเมตร สัดส่วนที่โดดเด่นเหมาะทั้งสะสมและการสวมใส่ ความหมายลึกซึ้งในทุกอณูของจี้นี้ประกอบด้วยล็อกเก็ตประดับภาพรัชกาลที่ห้า สื่อถึงความภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ตัวเรือนทำจากกรอบทองคำโบราณแสดงถึงความงดงามเหนือกาลเวลา ถ่ายทอดฝีมืออันประณีตของช่างทองยุคเก่าสังเกตจากด้านหลังตัวจี้มีลายที่งดงามมากค่ะ ประดับด้วยทับทิมแท้สัญลักษณ์แห่งพลังความรักและความรุ่งเรือง เพิ่มมิติแห่งความหรูหราให้กับงานชิ้นนี้ เหมาะสำหรับผู้ที่รักงานศิลป์เชิงประวัติศาสตร์ หรือผู้สะสมของล้ำค่าที่บ่งบอกเรื่องราวของชาติไทย หรือจะมอบเป็นของขวัญอันทรงคุณค่าในโอกาสสำคัญก็ได้นะคะ สัมผัสความงามและความภาคภูมิใจในจี้ล็อกเก็ตสุดล้ำค่าที่ผสานประวัติศาสตร์และงานศิลป์ไว้ได้อย่างลงตัว ราคาบูชาอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท สนใจสินค้าสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ทางช่องทาง ไลน์แอดหรือ Facebook ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ